สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่กันที่หมู่ที่สามบ้าน แหลมยางตรอกสมุทร ตำบลน้ำคอก อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่ทางหมู่บ้านต้องการจะพัฒนาเป็น เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ทางชุมชนได้เลือกไว้เป็นเส้นทางที่ต้องการปลูกพืชผักนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับพี่โจนะครับ เดี๋ยวให้พี่โจแนะนำตัวนิดนึงว่าพี่โจเป็นใคร
ค่ะ เอ่อชื่อนางสาวจริยาศรีหาพรหมนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระยองค่ะ ทีนี้ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งประธานเอ่อ กิจกรรมขยะและสิ่งแวดล้อมของธรรมนูญสุขภาพที่ตำบลน้ำคอกอยู่อะค่ะ
ต้องสอบถามพี่โจนิดนึงครับพี่โจมีแผนในการพัฒนาเส้นทางนี้ยังไงบ้างครับพี่
ก็จะตัดหญ้าทำความสะอาดเนาะตัดหญ้าทำความสะอาดแล้วก็วางแผนว่าจะปลูกอ่า พืชที่มันเป็นอาหารได้แต่มันก็มีความ ทนต่อสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเช่นต้นแต้ว มะตูมอินเดียมะขามเปรี้ยวพวกเนี้ยนะคะจะใช้ใบไปประกอบอาหารได้เหลือก็ให้ชาวบ้านเขาเก็บไปขายได้เหมือนกันค่ะทำรายได้เสริมให้เขาได้
อ๋อเราก็เน้นพืชที่เป็นกลีบใบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทนต่อความแห้งแล้งหน่อย
ค่ะ ต่อสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
ทนต่อการดูแลที่ไม่ต้องเออไม่ต้องจะต้องไม่ต้องดูแลมากอะค่ะมันก็อยู่ได้อะค่ะ
อืม ครับระยะทางจากที่พี่วางแผนไว้ว่าจะทำสักกี่เมตรครับ
ก็ประมาณร้อยเมตรนะคะเอาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้านเดียว
ด้านนี้ด้านเดียวประมาณร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ด้านนี้ประมาณร้อยเมตรถึงตรงนู้นนะคะ
ในการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้เพื่อให้คนได้มาเป็นแหล่งอาหารไว้สำหรับปลูกผักแล้วก็เก็บกินแบ่งปันในชุมชนในครัวเรือนครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการลดรายจ่ายของคนในชุมชนครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ